สบายดีพี่น้องยามมื้อแลงเด้อจ้าเบิดสุขุสุคน เบิ่งกันหน้าเจ้าคนเฮ็ดหยังอยู่หน้าบ้านพี่น้อง มะเขือกำลังแตกใหม่หลังจากงัวกัดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกดาวเรืองก็เริ่มปลงดอกแล้ว สีเหลืองกับสีส้ม
สบายดีพี่น้อง พุดนี่พี่น้องเอ้ย
สิเททางหน้าเด้อพี่น้อง
โดน
เทออกน้อยเดียวนึงเฮ้ยบ่ขุดฮอดพุ่นก็ได้
บ่เฮ็ดมาฮอดนี่แต่มาเป็นรูปตัว L
เอาคือ คือเห็ดหูตัว L
นะ
คือเห็ดหูตัว L
ตัวทางคนขี่รถตรงมาแบบนี้ หรือว่าทำนี่บ่พ่อบ่
เปื้อนแท้ๆพี่น้องเอ้ยหน้าฝนนี่ทางเขามานี่ เละ โอ้ มุ่นนะเละ เที่ยวได้แต่หนาอันแรง หน้าฝนก็ ทำใจเอา <laughs> ล้างรถ น้องลุงจะไปไสละจะไปปั่นรถถีบทางใดล่ะ ลูกไปทางใดล่ะเฮ้ย
ไปถึงกับลองดู
ขนาดเขาเอาดินเอาหินมาใส่นะหันหันรถเหยียบหยุบไปเลยนะมูนี่ เทเพื่อบ่ให้มันเป็นขี้ตมแหละทางนาแหละพี่น้อง นำมาเปิดเฮาไข่มันเป็นขี้ตมหมื่นนะมื้อนี้นะ ผักอันนี้ก็ เสียดายเด้เนาะ แป้งก็บ่ได้นะหั่นนะ บ่มีอันเจาะ มีเครื่องเจาะเฮ็ดให้มันแข็งเลยเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เปิดเวลามายืนเปิดหั่นแหละ หมักหมื่นพระราชอยู่นะหั่นนะ อืม
เออ
คันเฮ็ดเนินๆต่ำๆไปหั่นบ่เป็นหยัง
เราไปเจอของมีค่าเลย
อืม เออเอาใส่มังมันเป็นคุ้มมาแหละ ตัวมันเป็นอัน หินอันนี้ฮะใส่หมองเป็นเป็นคุ้มมา ยังบ่เป็นตม ทางออกทางเข้า แคบโพดบ่ หินเฮาก็เล่มมันนำหมู่นี่แหละเฮ้ย พออยู่ดอก เล่มเอา น้อยเดียวหนึ่ง หินกับทรายกับม้าสะ จนว่าอันนั้นเบิดที่จริงก็ยังบักหลายอย่างเด้อ เขาค้นดินเลยนะ เขาคือจกดินหนาฝนไป <laughs> บัดยามหนาฝนผัด ค้นดิน
ปูนพี่น้องเอ้ยสมแล้วเด้อบัดนี้เด้อ มีแต่เฮาสิมาเทแล้วพี่น้องมันมากวนกวนกวน เข้ามาน้ำเนาะยังทันสมนั่นละมาน้ำแล้วพี่น้องมีแต่เฮาสิมากวนปูนมันมันสมเทเลยบัด อ่ะเหมือนกันพี่น้อง เป็นร้อยแล้ว ตอนนี้คือเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เทแบบนี้เลยพี่น้อง ตอนมีปูนแล้วก็เทหอดซ้ำนี้ งัดออกกิน ตัวนั้นเฮาเดียว มือเฮาก็สิตักออกพี่น้องเลย ตัวมันส่วนเกินออกหน่อยหนึ่งเนาะ ก็น่าก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกาน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง